เลือกให้ได้กับ Suunto Vertical 2 และ Suunto Race 2 ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆเนี่ยที่มีก็มีอยู่นะสำหรับ 2 รุ่นนี้ ถ้าเอาตัวแรกเลยนะอย่าง Suunto Race เนี่ยปัญหาที่หลายคนเจอกันเวลาจะไป trail แบบจริงจังเดินป่า camping หรือว่าใช้นาฬิกาค่อนข้างที่จะถึงเนี่ยจะเจอปัญหากับไม่ว่าโคลนหินดินทรายเนี่ยเวลามันเลอะเข้ามานะครับมันจะฝังอยู่ตรงเม็ดมะยมทำให้หลายคนพอเวลาจะใช้ปุ่มเนี่ยมันหมุนไม่ได้ หรือบางทีอาจจะเกิดอาการฝืดของตัวปุ่ม ในส่วนของตัว Vertical 2 ก็จะได้เปรียบในส่วนของปุ่มมากกว่า ส่วนถ้า Vertical 2 นะครับปัญหาโดยตรงเนี่ยอาจจะยังไม่มีเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดอะไรเงี้ยมันไม่มีเหมือนตัว Race นะครับผมนะครับอาจจะรู้สึกแค่ว่าในเรื่องของน้ำหนักแค่นั้นเอง เวลาไปใช้วิ่งถนนหรือว่าวิ่งระยะทางไกลๆจะรู้สึกว่ามันไม่ได้คล่องตัวมาก น้ำหนักก็จะเป็นภาระข้อมือหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะได้ความทนทานกลับมาแทนอะไรเงี้ยอ่ะก็หยวนๆกันไปนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับผมแม้สเปคจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันแน่นอน ถ้าสนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้แล้วทุกช่องทางของ Avarin นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็จะเอาอะไรมารีวิวต่อเจอกันคลิปถัดไปครับ